สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Panacura Podcast นะครับ กับผมยอดบารมี วันนี้ก็เป็นตอนแรกนะครับ หรือว่า episode แรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านของเทคโนโลยี นวัตกรรม การแพทย์นะครับ ที่ผมได้ไปรู้มาจากการพูดคุยกับผู้คน อ่านการวิจัย อ่านหนังสือ ดูหนัง หรือว่าไปดูคลิปจากต่างประเทศนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะมาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันในลักษณะของความเข้าใจที่ง่ายๆคำอธิบายที่ไม่ซับซ้อนยุ่งยากจนเกินไปนะครับ ก็วันนี้เรื่องแรกนะครับ ก็ผมได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้มานะครับ ที่ชื่อว่าเรื่องเล่าจากร่างกายนะครับ เขียนโดยคุณหมอคนไทยนะครับ ชื่อนายแพทย์ชัชพลเกียรติกจรธาดานะครับ มีหลายบทในหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจมากๆ ผมจะยกมาบทหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ Panacura ทำอยู่ รวมถึงเกี่ยวข้องกับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันมานาน แต่ว่าไม่ได้มีใครที่อยากจะอธิบายแบบง่ายๆ เหมือนกับคุณหมอชัชพลท่านนี้นะครับ บทนี้นะครับเปิดมาในเรื่องของพันธุกรรมว่าปกติแล้วพันธุกรรมที่มนุษย์คนหนึ่งมีอยู่เนี่ยนะครับในร่างกายเนี่ยได้รับมาจากพ่อแล้วก็แม่ จากพ่อก็ผ่านทางอสุจิ จากแม่ก็ผ่านทางไข่ ซึ่งพันธุกรรมที่เราได้รับมาจากพ่อและแม่เนี่ยมีการคัดเลือกพันธุกรรมเข้าไปในอสุจิแล้วก็ไข่อย่างไรนะครับ คุณหมอชัชพลก็อธิบายเรื่องนี้ด้วยหลักการกว้างๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักการอะไรที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าหลักการที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือหลักการของการสุ่มพันธุกรรมเข้าไปเหมือนการสับไพ่นะครับแล้วก็เลือกพันธุกรรมเข้าไปในอสุจิ แล้วก็เลือกพันธุกรรมเข้าไปในไข่ เพราะฉะนั้นเนี่ย pattern ของการที่เราได้รับพันธุกรรมมาจากพ่อแม่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการปนกันมั่วๆสับสนปนเปกันเข้ามานะครับที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมีพันธุกรรมอยู่แค่2ตัวนะครับ2ชนิดที่จะไม่มีการปนเปกัน แล้วก็จะต้องมีการถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถ้าเป็นของผู้ชายนะครับก็คือโครโมโซม Y ถ้าเป็นของผู้หญิงก็คือไมโตคอนเดรียลโครโมโซมเราจะมาดูกันว่า2ตัวนี้มันคืออะไร พูดด้วยหลักการคร่าวๆก่อนนะครับว่าพันธุกรรมของผู้ชายเนี่ยจะได้รับมาจากพ่อนะครับแล้วพ่อเนี่ยก็จะไม่มีการสลับหรือว่าแบ่งครึ่งใดๆ ก็จะถูกถ่ายทอดมาสู่ลูกเลยเต็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครโมโซม Y เนี่ยก็เปรียบเสมือนนามสกุลของลูกชายที่ได้รับสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ส่วนลูกสาวจะไม่มีโครโมโซม Y นะครับ แต่ลูกสาวจะได้รับไมโตคอนเดรียลโครโมโซมมาจากแม่ แม่เนี่ยจะส่งให้ลูกทุกคนทั้งลูกสาวและลูกชาย เพียงแต่ว่าลูกชายไม่มีสิทธิ์ส่งต่อให้ลูก เฉพาะลูกสาวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ส่งต่อไมโตคอนเดรียลโครโมโซมให้กับลูก ก็เปรียบเสมือนนามสกุลของผู้หญิงเช่นเดียวกัน ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือเขาไปมีการสำรวจคนทั่วโลกนะครับ ปรากฏว่าผู้ชายทั้งโลกมีโครโมโซม Y เดียวกัน แล้วก็คนทั้งโลกก็มีไมโตคอนเดรียลโครโมโซมชุดเดียวกันด้วย นั่นก็แปลว่านามสกุลของทางพ่อกับนามสกุลของทางแม่ ของคนทั้งโลกซึ่งมีอยู่ประมาณ 7,000 กว่าล้านคนณปัจจุบันเนี่ยนะครับเคยมีพ่อคนคนเดียวกันแล้วแม่ก็คนคนเดียวกันฟังดูแปลกๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้ชื่อเล่นๆทั่วไปของโครโมโซม Y คนแรกเนี่ยนะครับเขาตั้งชื่อกันชื่อว่าโครโมโซมอดัมแล้วก็ผู้หญิงก็ชื่อว่า Mitochondrial Eve อันนี้เขาตั้งตามชื่ออดัมกับอีฟในพระคัมภีร์ในศาสนาคริสต์นั่นเองถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ทำไมเราถึงมีพ่อคนเดียวกันตั้งแต่ต้นเราทำไมเราถึงมีแม่คนเดียวกันตั้งแต่ต้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าคุณหมอชัชพลเนี่ยก็เล่าย่อๆก่อนนะครับว่าโครโมโซมมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันมีวิธีการที่จะมาดูเชิงลึกของมันยังไงเพื่อที่จะแกะรอยย้อนกลับไปนะครับอย่างย่อๆก็คือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าเราใช้แว่นขยายหรือกล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปในเซลล์ร่างกายของคนเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเซลล์ต่างๆเป็นล้านๆเซลล์เลยมาเกาะกลุ่มด้วยกันจนเป็นร่างกายใหญ่ๆแบบนี้แหละครับแต่ในทุกเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยจะมีสารพันธุกรรมซ่อนอยู่ข้างในในเซลล์เราเนี่ยมีนิวเคลียสอยู่นะครับแล้วก็มีสารพันธุกรรมซ่อนอยู่ข้างในเป็นล้านๆก๊อปปี้ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปในวันที่เรามีพันธุกรรมอยู่แค่ชุดเดียวนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยตอนเกิดมาก็เป็นเซลล์เซลล์เดียวพออยู่ในท้องแม่เนี่ยเซลล์มันก็จะแบ่งตัวจาก1เซลล์เป็น2เซลล์เป็น4เซลล์8เซลล์16เซลล์ไปเรื่อยๆในทุกๆการแบ่งเซลล์นั่นเองก็จะมีการแบ่งพันธุกรรมออกมาเป็นชุดๆเดียวกันไปเรื่อยๆนะครับตามเซลล์ที่มันถูกแบ่งออกไปนั่นเองนะครับก็จะคัดลอกจากต้นฉบับเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกเซลล์ใหม่ก็จะมีสารพันธุกรรมอยู่ข้างในเช่นเดียวกันทีนี้สารพันธุกรรมมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับหรือว่ายีนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสมมุติว่าเราสามารถย่อตัวได้ขนาดเล็กลงมากๆแล้วก็เดินเข้าไปในเซลล์เซลล์ก็จะเป็นกลมๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นครั้งแรกเมื่อเราทะลุผ่านผนังเซลล์เข้าไปก็จะเหมือนเราถูกล้อมรอบด้วยน้ำหนืดๆเหมือนเจลเนี่ยแหละครับและภายในเจลเนี่ยก็จะมีอวัยวะเล็กๆของเซลล์จำนวนมากเนี่ยมันทำงานอยู่หนึ่งในอวัยวะเล็กๆนั่นก็คือไมโตคอนเดรียครับถ้าเราเดินลึกผ่านไมโตคอนเดรียไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะไปเห็นนิวเคลียสนะครับอยู่ตรงกึ่งกลางของเซลล์พอเราผ่านผนังบางๆของนิวเคลียสเข้าไปเนี่ยนะครับสิ่งที่จะอยู่ข้างในนิวเคลียสก็คือพันธุกรรมครับมันจะเป็นเหมือนปาท่องโก๋ฮะเป็นแท่ง2แท่งเชื่อมติดกันปาท่องโก๋เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 23 คู่ปาท่องโก๋นี้ก็คือโครโมโซมนั่นเองถ้าสมมติว่าคุณเอื้อมมือไปจับโครโมโซมเนี่ยมันเหมือนเป็นเชือกที่ขดตัวกันถ้าเราเนี่ยคลี่เชือกหรือว่าดึงเชือกเนี่ยออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นตรงยาวๆประมาณ2เมตรเชือกเส้นนี้เนี่ยในทางวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเขาเรียกกันว่า DNA ในเชือก1เส้นเนี่ยจริงๆถ้ามองใกล้ๆลงไปอีกมันจะเป็นเชือก2เส้นเนี่ยพันเกลียวกันไว้ไอ้เชือกย่อยแต่ละเส้นเนี่ยนะครับเรียกว่าสายนิวคลีโอไทด์ครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณแยกสายนิวคลีโอไทด์ออกมาเป็น2เส้นย่อยๆแล้วเนี่ยคุณจะพบว่า2เส้นเนี่ยเรียงตัวกลับทิศกันจริงๆแล้วมันจะเหมือนลูกปัดเรียงร้อยกันอยู่เป็นเส้นไอ้ลูกปัดแต่ละลูกเนี่ยในทางเทคนิคนะครับเรียกว่านิวคลีโอไทด์เบสหรือเรียกกันสั้นๆว่าเบสถ้ามองให้ชัดๆเป็นภาพรวมนะครับเบสจริงๆแล้วมันมีอยู่แค่4สีเท่านั้นเองครับหรือว่า4ตัวอักษรมันจะประกอบไปด้วยแค่4ตัวอักษรก็คือ A C T แล้วก็ G ครับ มันก็จะเรียงสลับกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ A C T G ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีระเบียบเลย ทีนี้การเรียงตัวแบบนี้เนี่ยก็คือพันธุกรรมครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการเรียงตัวกันผิด เขาเรียกกันว่า mutation หรือว่าการกลายพันธุ์ พูดคร่าวๆให้ฟังกันคร่าวๆก่อน เดี๋ยวจะลงลึกกันต่อไปทีนี้ก่อนอื่นนะครับอยากจะเล่าเปรียบเทียบกันนะครับคุณหมอชัชพลก็เปรียบเทียบกันว่าพันธุกรรมเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรกันแน่ลองนึกภาพนะครับจินตนาการว่ามันมีเต่าทะเลตัวหนึ่งนะฮะขึ้นมาวางไข่เต่าตัวเมียเนี่ยมันจะคลานขึ้นมาบนหาดทรายแล้วก็ขุดหลุมแล้วก็วางไข่ลงไปในหลุมทรายแล้วก็กลบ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 แล้วก็คลานลงทะเลไปหลังจากนั้นเนี่ยตัวอ่อนในไข่มันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นลูกเต่าแล้วก็ขุดขึ้นมาจากพื้นทรายมันก็จะมองดูนะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยมันมีแสงสะท้อนมาจากน้ำทะเลมันก็จะคลานลงไปทางทิศนั้นลงทะเลไปเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คำถามมันก็อยู่ที่ว่าลูกเต่าจะรู้ได้ยังไงว่าคลอดออกมาแล้วต้องคลานไปทางทิศไหนแล้วก็รู้ได้ยังไงว่าพอลงทะเลไปแล้วต้องไปกินสาหร่ายหรือว่าพืชทะเลไม่ใช่ว่ายไปไล่กินปลาเล็กตัวอื่นๆมันเรียนรู้มาจากอะไรนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมันก็ไม่ได้รับการสั่งสอนมาจากใครเลยข้อมูลเนี่ยมันถูกบันทึกอยู่ในพันธุกรรมครับพันธุกรรมเนี่ยมันถูกบันทึกวิธีการใช้ชีวิตทั้งหมดลงไปในสาย DNA นะครับมันก็เลยสามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลนี้จากพ่อกับแม่ของมันนะครับที่ถูกบันทึกข้อมูลลงไปใน DNA นั่นแหละรู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรจนกระทั่งขึ้นมาวางไข่ในครั้งต่อไปตรงนี้แหละครับที่จะบ่งบอกถึงการทำงานของพันธุกรรมคุณหมอชัชพลก็บอกว่าย้อนกลับไปในสิ่งที่เป็นข้อมูลค้างไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่าพ่อจะส่งโครโมโซม Y ให้กับลูกพ่อก็ต้องคัดลอกโครโมโซมขึ้นมาชุดหนึ่งการคัดลอกเนี่ยก็คือการสร้างสายนิวคลีโอไทด์ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ยกให้ลูกไปนะครับผ่านทางอสุจิวิธีการคัดลอกเนี่ยมันก็เหมือนกับการร้อยสายลูกปัดขึ้นมาทีละลูกทีละลูกเข้าไปในเส้นนิวคลีโอไทด์การร้อยเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะว่าสายนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันยาวมากๆประมาณสัก 1,000 ล้านลูกปัดได้การร้อยมันก็จะมีการร้อยผิดขึ้นมาบ้างเวลาเราก๊อปปี้อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะมีการทำผิดพลาดไปจากต้นฉบับเดิมอยู่บ้างการร้อยผิดเนี่ยก็จะเรียกว่าการกลายพันธุ์หรือว่า mutation ถ้าผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรกับทางร่างกายนะครับเหมือนกับการที่เรา สะกดตัวอักษรผิดใน1ประโยคเนี่ยนะครับสะกดตัวอักษรผิดสักตัว2ตัวเนี่ยเราก็ยังพออ่านประโยคนั้นได้อยู่เราก็ไม่รู้หรอกว่าการสะกดผิดนั้นมันจะมากน้อยแค่ไหนหรือว่าการสะกดผิดนั้นมันจะมากพอที่ทำให้เกิดความเสี่ยงทางร่างกายเกิดโรคหรือความผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่ามันก็จะถูกส่งต่อไปยังลูกยังหลานยังเหลนนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้เช่นเดียวกันปกติการสะกดผิดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่ากว่าจะพบได้เนี่ยนะครับแต่ละครั้งใช้เวลาหลายสิบหรือว่าหลายร้อยชั่วอายุคนไม่ใช่เกิดการสะกดผิดทุกๆรุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นตัวบอกเหมือนเป็นลายเซ็นเฉพาะตัวเลยนะครับว่าถ้ามีการสะกดผิดกี่ที่กี่ที่ก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นลูกของใครของใครของใครที่น่าสนใจอย่างที่บอกไว้ตอนต้นที่ทิ้งท้ายไว้ตอนต้นว่าคนทั้งโลกเนี่ยมีพ่อคนเดียวกันแล้วก็มีแม่คนเดียวกันได้ยังไงสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พบเนี่ยนะครับก็คือว่าแม่ของคนทั้งโลกเนี่ยมีชีวิตอยู่ในทวีปแอฟริกา เมื่อประมาณ 200,000 ปีก่อน ขณะเดียวกันทางฝั่งพ่อ พ่อคนแรกของโลกนะครับมีชีวิตอยู่ในแอฟริกาเช่นเดียวกันแต่เมื่อประมาณสัก 70,000 ปีก่อนนี้เอง หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแม่คนเดียวกันของคนทั้งโลกพ่อคนเดียวกันของคนทั้งโลกทำไมอยู่คนละยุคกันนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อกับแม่คู่นี้ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแต่ละคนนั้นเกิดคนละยุคกันแต่ว่าที่เป็นอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับก็เพราะว่าแต่ละคนก็คือแม่มีลูกสาวที่ถูกถ่ายทอดกันมาแบบไม่ขาดสายพ่อเช่นเดียวกันนะครับมีลูกชายที่ถูกถ่ายทอดพันธุกรรมมาแบบไม่ขาดสายเลยหมายความว่ายังไงถ้าเราจินตนาการนึกเหมือนกับเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับมีแม่คนหนึ่งที่มีลูกสาวลูกของแม่ก็มีลูกสาวลูกสาวของลูกสาวก็คือหลานเนี่ยนะครับก็มีลูกสาวที่เป็นเหลนไปเรื่อยๆนะครับบางบ้านเขาอาจจะไม่มีลูกสาวมีลูกชายนะครับหรือบางบ้านที่มีลูกสาวแต่ไม่ได้แต่งงานสกุลนั้นก็จะขาดสายไปแต่มีอยู่แค่ครอบครัวเดียวนะครับคือแม่คนเดียวเนี่ยที่มีลูกสาวแล้วลูกสาวของลูกสาวเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาทั้งถึงปัจจุบันนั่นก็หมายความว่าสกุลอื่นๆก็ขาดสายไปเรื่อยๆจนเหลือแค่สกุลเดียวของคนทั้งโลกนั่นเองของฝั่งพ่อก็เช่นเดียวกันพ่อก็มีลูกชายแล้วบ้านนี้ก็มีลูกชายมาเรื่อยๆแบบไม่ขาดสายบ้านอื่นอาจจะมีลูกชายแล้วก็ไม่ได้แต่งงานหรือมีลูกชายแต่ลูกชายคนนั้นอาจจะไม่ได้มีลูกชายต่อมีแค่ลูกสาวทั้งบ้านก็จะขาดสายไปแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งแม่คนนี้กับพ่อคนนี้ก็มีลูก มาเรื่อยๆจนกระทั่งครอบคลุมหรือว่ากินพื้นที่ของทั้งโลกเลยณปัจจุบันนี้ผู้ชายก็มาจากสกุลเดียวกันหรือว่าพันธุกรรมเดียวกันมาตั้งแต่พ่อคนแรกหรือว่าผู้หญิงคนทั้งโลกนี้ก็จะมีแม่คนเดียวกันที่ได้รับโครโมโซมมาจากแม่คนเดียวเมื่อ 200,000 ปีก่อนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับที่บอกเล่ากันถึงเรื่องของที่มาที่ไปของพันธุกรรมแล้วก็ที่มาที่ไปของมนุษย์อย่างเรานะครับที่ถูกถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากบรรพบุรุษแล้วความเป็นมามาอย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเชิงลึกอื่นๆนะครับแต่ว่าจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับพันธุกรรมอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ